คำถวายเทียนพรรษา และผ้าอาบน้ำฝน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคภันเตสังโฆ ปฏิชานาตุ มะยังภันเต อิมานิ ปะทีปายุคานิเจวะ วัสสิกาสาติกานิจะ สะปริวารานิ เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ อิมัสมิง อาราเม นิยาเทมะ สาธุโนภันเต อะยังเตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ปะทีปายุคานันเจวะ วัสสิกาสาติกานันจะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ปิยชนานัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ สังวัตตตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวายเทียนคู่นี้ และผ้าอาบน้ำฝน พร้อมกับของบริวารนี้ ไว้ณอารามนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์แห่งการถวายเทียนคู่ และผ้าอาบน้ำฝน เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดา เป็นต้นด้วย ตลอดกาลนานเทอญ